อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันค่ะขณะนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำค่ะวันนี้เราจะมาขอพรกับหลวงพ่อทันใจกันนะคะให้พี่ๆทุกคนนะคะตั้งจิตอธิษฐานขอพรพร้อมกับเรานะคะขอให้งานดีเงินดีโชคลาภดีประสบความสำเร็จรวดเร็วทันใจค่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ขอส่งบุญบารมีที่เคยสร้างเป็นเส้นทางนำบุญอุทิศให้ถึงผู้ร่วมจิตอุทิศไป อยู่หน้าเฟซของใครจงมั่งมีกดถูกใจขอให้มีแต่คนรักให้ประจักษ์ดวงจิตอันสดใส หากกดแชร์ให้บุญนำพาไป สู่ดวงใจของผู้ที่เมตตา ร่วมพิมพ์คำมงคลว่าสาธุ ขอบรรลุเป้าหมายดั่งใจหวัง ให้ผลบุญส่งผลให้โด่งดัง ให้ท่านมีสตางค์ดั่งตั้งใจ ขอบุญนี้จงส่งผลกุศลช่วย ให้ท่านรวยเมตตาพาสดใส ให้มั่งมีเงินทองเพิ่มพูนไป ให้ท่านได้ดังที่ท่านตั้งจิตเทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนแฟนเพจในการร่วมบุญกับทางวัดค่ะขอให้พี่ๆทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานดีการเงินดีนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการค่ะนะคะใครที่ฟังอยู่ตั้งจิตอธิษฐานขอพรแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ตั้งใจไว้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมเรานะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเราสองคนจะพาไปทำบุญที่ไหนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ